เจริญธรรมมายังพุทธบริษัททั้งหลายเนาะ ที่เรามารวบรวมกัน สวดบทมหาจักรพรรดิพร้อมกัน แล้วก็แผ่เมตตา ตั้งความปรารถนาสี่อย่าง แล้วก็แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นกิจหน้าที่เรา แผ่เมตตา โมทนาบุญ อ่อนน้อมถ่อมตน สวดมนต์ เป็นกิจหน้าที่เราทำทุกวัน วันไหนไม่ได้ทำก็ไม่ได้ เพราะว่าทำเป็นวจีความชำนาญ ชำนาญในจิตใจ มีความเพลิน หาเหตุหาปัจจัยไว้ ปัจจัยนี้ทำให้เราได้อยู่ได้บำเพ็ญบุญกุศลต่อไป ถ้าไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยก็ไม่ได้มาเจอกัน ที่เราเป็นญาติ ญาติธรรม ญาติทางการร่วมบุญร่วมกุศล ร่วมบุญญาบารมีด้วยกัน เราเป็นคนไทย เป็นผู้ที่เมตตาต่อหมู่พวกหมู่เพื่อน เวลาเราสัพเพ เราก็สัพเพให้คนไทย คนที่นับถือพระพุทธศาสนา แผ่ให้คนที่ทั่วโลกที่เจ็บคนที่ตาย พอคนเราเกิดมาเวียนว่ายตายเกิด เกิดมาเพื่อจะสร้างสั่งสมบุญญาบารมีเนี่ย บุญกุศล บุญบารมี 10 20 30 ตามกำลัง ถ้าเราปรารถนาเราต้องไปในแนวทางที่เราปรารถนา เราตั้งใจไว้ ตั้งใจไว้ เพื่อจะพ้นจากทุกข์เนี่ย ทุกข์ในวัฏสงสาร พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะ กามภพ รูปภพ อรูปภพเนี่ย ภูมิทั้งสาม ภพทั้งสาม ภูมิทั้งสี่ กำเนิดทั้งสี่ เกิดในครรภ์ เกิดในไข่ เกิดในเข้าไข่ เกิดในผุดขึ้นลอยขึ้น เกิดทั้งสี่ เราเกิดมาพยายามสั่งสม สร้างสมบุญญาบารมีไว้ เพื่อเป็นสัมภาระธรรม เสบียงธรรม เสบียงบุญกุศลที่เราจะติดตามเราไปได้ การให้ทานเนี่ยเป็นพื้นฐานเบื้องต้น ไปอยู่ที่ไหนเราก็ให้ทานเป็นปกติ อยู่เมืองนอกเมืองนาเราก็ให้ทาน คนไทยเป็นคนที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อพุทธศาสนาอยู่แล้ว เป็นคนที่น้ำใจดีงาม มันเป็นอริยทรัพย์ภายใน ทรัพย์ที่เกิดขึ้นจากการให้ทาน ให้ทานเป็นเกิดที่ไหนแดนไหน เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีที่อยู่ที่กิน ที่สบาย ไม่ได้เดือดร้อนอัตคัดขัดสน เกิดไปที่ไหนก็มีคนช่วยเหลือเอื้อเฟื้อดูแลกันไป เพราะการให้ทานเป็นพื้นฐาน การรักษาศีลก็สำคัญ สีเลนะสุคะติงยันติ ศีลให้เกิดความสุข สีเลนะมีโภคทรัพย์ ทรัพย์ภายใน สีเลนะนิพพุติงยันติเนี่ย ให้ถึงพระนิพพานได้ ศีลเป็นพื้นฐานของการสร้างบุญญาบารมีทุกอย่าง เพราะครูบาอาจารย์ท่านก็สรุปศีลให้ แต่ถ้าเราไม่นั้นเราก็สรุปศีลเอง สมาทานศีลเอง สมาทานศีลห้าอพรหมจริยาเนี่ย เพราะศีลห้าอพรหมจริยาทำให้จิตใจเนี่ย เราสูงจิตใจเราเป็นผู้ที่เบากายเบาจิตเบา เป็นผู้ใกล้พระนิพพานไปเรื่อยสร้างบุญญาบารมี ถ้าการ ที่หมกมุ่นในกามคุณก็ทำให้ หนักกายนี้หนักมันก็หนักหน่วงถ่วงเราลงอบาย การที่เรามีการ สมาทานศีลสรุปศีลเอง ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะ ศึกษาพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ พระสูตรก็มีเยอะ ต้อง 21,000 พระธรรมขันธ์พระวินัยก็มี 21,000 พระอภิธรรมท่านมีมาก พระอภิธรรมมี 42,000 พระธรรมขันธ์ด้วยกัน ท่านถึง เน้นมากเรื่องการประพฤติปฏิบัติเรื่องนามธรรม ให้เราเห็นกาย เห็นเวทนาเห็นอายตนะ เห็นรูปเห็นเสียงเห็นกลิ่นเห็นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ถ้าเราเห็นพวกนี้เราเห็นยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ ทุกข์กับอายตนะเนี่ย ทุกข์ในการแสวงหาดิ้นรนมา ทำให้มัน ทะยานอยากไปในกามคุณ ถ้าเราเห็นโทษพวกนี้เราจะเข้ามาสงบระงับ จะมีศีลเป็นพื้นฐาน เราเห็นอายตนะนี่ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมีสติคอยดูแล กายนี้เราก็เป็นกายสักแต่ว่าธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลมธาตุไฟ ธาตุดินเป็นธาตุที่แข็ง ธาตุน้ำเป็นธาตุที่ซึมซาบเข้าไปในร่างกาย ทำให้เรา มีธาตุลมด้วยขับเคลื่อนธาตุไฟทำให้อบอุ่นในร่างกายนะ และมีอากาศธาตุอากาศธาตุคือ การขับเคลื่อนมีช่องว่างช่องว่างระหว่างกายของเราเนี่ย ขับเคลื่อนวิญญาณธาตุคือการสิงสถิตของจิตตวิญญาณที่สิงสถิตในร่างกาย เราบางทีก็เป็นเหมือนผู้ชายบางคนก็เป็นเหมือนผู้หญิง แต่จิตเนี่ยมันเป็น ไม่มีทั้งผู้ชายผู้หญิงจิตก็คือจิต แต่ด้วยเพศด้วยภาวะ ด้วยอารมณ์นะ เกสามันก็เหมือนกันมีของเน่าของเหม็นเหมือนกัน ร่างกาย32เหมือนกันหมดไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายมีทวารทั้ง9เหมือนกัน ไม่มีมากมีน้อยกว่ากันมีเท่ากัน สิ่งที่ไม่เท่าคือว่าบุญญาบารมีการสั่งสม การสร้างสมบุญญาบารมีมันจะมากน้อยต่างกัน ไม่สามารถปิดกั้นมรรคผลพระนิพพานได้ ผู้หญิงก็สามารถบรรลุธรรมเป็นพระอริยเจ้าได้เป็นโสดาบันได้ สกทาคามีอนาคาอรหันต์ได้ เพราะว่าไม่ได้กีดกั้นทางเพศ ศาสนาพุทธศาสนาแห่งเสรีไม่ปิดกั้น ไม่ กลางกั้นคนที่ต่ำคนที่รวยคนที่จนเสมอกันหมด ผู้ไหนปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ผู้นั้นย่อมได้รับผลกรรมผลธรรม ที่เข้าสู่จิตใจเนี่ย เพราะจิตใจนี้เป็น ใจที่เป็นของบริสุทธิ์ของสะอาดดั้งเดิมอยู่แล้ว ใจเราเป็นของบริสุทธิ์การเวียนว่ายตายเกิด การเกิดในภพน้อยภพใหญ่ทั้งหลาย ทำให้เราเป็นผู้มีกิเลสตัณหา1,500ตัณหา108สั่งสมมาเรื่อยสั่งสมมาเรื่อยมันก็ เติมสีเติมกินเข้าไปมันก็มี สีต่างๆ แต่จิตดั้งเดิมเป็นจิตที่ไม่มีความฉลาดไม่มีวิชาความรู้ ใครดึงไปทางไหนก็ไปทางนั้นมันเลยไม่มีความฉลาด ไม่มีการ ประพฤติปฏิบัติไม่มีการพินิจพิจารณาการภาวนาไม่รู้จักสมถะ ไม่รู้วิปัสสนาไม่รู้วิชาไม่รู้วิมุตติความหลุดพ้น ไม่รู้โลกนี้โลกหน้ามันก็ทำตามอารมณ์ทำตามใจไป มันเลยเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ มันก็ไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉาน จิตใจของคนมนุษย์ ทั้งหลายที่เวียนว่ายในโลกนี้มีคนหลงเป็นส่วนใหญ่ คนที่รู้ตื่นเบิกบานนี่มีน้อยมีน้อยก็แต่ยังมีอยู่ มีถึงยังมีน้อยก็ยังมีผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เพราะว่าพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ มา 2,500 กว่าปีแล้ว พระธรรมก็ยังศักดิ์สิทธิ์เสมอนะใครทำดีก็ยังดีอยู่ใครทำชั่วก็ยังชั่วอยู่ ใครทำเพื่อหลุดพ้นก็ยังจะหลุดพ้นอยู่ ผู้ใดเห็นสัพเพสังขารานิจจา เห็นว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนี่ก็เป็นทางแห่งนี้แห่งนิพพาน พระนิพพานแล้วทางแห่งพระนิพพาน สัพเพสังขาราดุขา เห็นสังขารว่าเป็นทุกข์ทนได้ยากทุกข์ในการแสวงหาดิ้นรน ทุกข์ในอากาศร้อนหนาวเย็นต่างๆ ต้องทนเอาให้ได้ทุกข์ในสภาพอากาศที่มันแปรปรวนไปตามเหตุตามปัจจัย ทุกสังขารที่ทุกขเวทนาเนี่ยเราเห็นทุกข์ ทุกข์ในการดิ้นรนปนขวายบากบั่นขนขวายในการทำคุณงามความดี สร้างสมบุญญาบารมีสั่งสมบุญ บุญกิริยาวัตถุ13ทานศีลภาวนาเนี่ยบุญ กิริยาวัตถุ3มีทานศีลภาวนา ทานเป็นพื้นฐานอย่างพระนี่ก็ให้ทานมาแล้ว ทานลูกทานเมียทานทุกอย่างมาแล้ว แต่นอกนั้นก็อาศัยญาติโยมเนี่ยพุทธบริษัทสี่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ช่วยเหลือให้ศาสนาอยู่ได้ บวชมาเพื่อเสียสละ ครูบาอาจารย์หลวงตามหาบัวก็ มาเสียสละ หลวงพ่อกันหาก็มาเสียสละ สร้างโรงพยาบาลหมดไป 3-4 พันล้านยอดญาติโยมถวายมา สร้างโรงพยาบาลให้คนทุกชั้น ทุกศาสนาได้ใช้ได้ ร่วมกันใช้ในโรงพยาบาล ไม่กีดกั้น ท่านมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ตลอด ไม่ว่าคน ชาติไหนศาสนาไหน คนรวยคนจนได้ใช้หมด ความเมตตาท่านไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณท่านมาเพื่อเสียสละ มาเพื่อสละให้โลกนี้ให้ประเทศไทย ประเทศไทยถ้าไม่มีหลวงตามหาบัวก็เป็นหนี้เป็นสิน คงเราท่านทั้งหลายคงอยู่ไม่ได้เป็นสุข ไม่เป็นคนสบายใจอย่างนี้ นั่นท่านแสวงหาทองคำตั้ง 12-13 ตันเข้ามาคลังหลวง กว่าจะได้มา บำเพ็ญ ขนาดไหนเทวดายังช่วยเหลือเกื้อกูลรักษาธาตุขันธ์ให้ท่านอยู่ได้ ให้ท่านอยู่ช่วยศาสนาให้อยู่ได้ ท่านจะไปหลายรอบแล้วจะทิ้งสังขารหลายรอบวะ แต่มีเทวดา มารักษาธาตุขันธ์ให้อยู่ได้ เพราะว่าศาสนายังรักษาธาตุขันธ์เทวดายังรักษาธาตุขันธ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้อยู่ แต่ครูบาอาจารย์ทุกวันนี้ก็เริ่มหมดไปเริ่ม เหลือน้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เพราะการประพฤติปฏิบัติของคนมันเริ่มเหินห่างจาก พระธรรมพระวินัยไปเรื่อยๆเรื่อย มีแต่ผิดศีลผิดธรรมไป ถ้าผิดศีลผิดธรรมก็ทำให้ศาสนาเสื่อมทราม เสื่อมทรามในตัวบุคคลที่มีศรัทธาน้อยก็หมดศรัทธาไป แต่เรานี่เห็นอนิจจังเห็นทุกขังอนัตตาเราก็ไม่เสื่อมทราม เห็นเป็นสัจธรรมความจริงของโลกนี้ มันทั้งมีทั้งดีทั้งไม่ดีก็ธรรมดาแต่เราก็เลือกหยิบในสิ่งที่ดี เราต้องไปดีแน่นอน แต่ถ้าเราเลือกหยิบทางไม่ดีทำให้จิตใจเราเศร้าหมอง ทำให้ศรัทธาเราตกทำให้ศรัทธาเราหมดไป มันก็ไม่ได้ ฉะนั้นเราพยายามมองแง่บวก มองในแง่ที่ดีพอเราเกิดมาเพื่อจะชดใช้เพื่อจะแสวงหาคุณงามความดีเพื่อบำเพ็ญบุญกุศลบุญบายาบารมีเนี่ย เพราะคนเราเกิดมา เพื่อจะสั่งสมเพื่อจะอนุเคราะห์สงเคราะห์กันเรามนุษย์สังคม สังคมในหมู่คณะ ในหมู่เพื่อนในพี่ในน้องใน พ่อแม่ญาติพี่น้องประเทศชาติ ศาสนา ทุกคนทุกคนมีสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์จะทำดีก็ได้ทำชั่วก็ได้ ถ้าเรามีความดีแล้วเราก็มีศีลอยู่แล้วศีลเป็นพื้นฐานของคนดี ถ้ามีศีลก็มีสี ไม่มีศีลก็หมดความดีความงามไปฉะนั้น บ้านใหญ่ๆจะโตมันก็ไม่มีทานไม่มีศีลมันก็ มีแต่วัตถุ อริยทรัพย์ภายในไม่มีมันก็ สู้คนยากยากจน หาเช้ากินค่ำให้ทานใส่บาตรไม่ได้ คือว่า คนจะงามจะ งามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโตเนี่ย คนโบราณคนไทยเขาท่านถึงให้กลอนบอกกลอนไว้ รวยศีลรวยทานรวยการภาวนาการพฤติปฏิบัติ เราพออยู่ได้ พอประพฤติปฏิบัติทำได้พิจารณาได้ เห็นกายเห็นเวทนาเห็นจิตเห็นธรรม เพราะการเวียนว่ายตายเกิดของเราก็เกิดมาหลายภพหลายชาติแล้ว เรายังไม่หลุดพ้นหรือว่ายังไม่เข้ากระแสแห่งธรรมะ เข้ากระแสแห่งสัมมาทิฏฐิ ความดำริเนี่ยตัวปัญญาเนี่ยสองข้อหน้าเนี่ย ถ้าเราเห็นสัมมาทิฏฐิแล้วเห็นความดำริแล้ว เราก็เพียรออกจากกาม ออกจากการพยาบาทเบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนผู้อื่น ดำริออกจากกามทั้งหลายแล้วก็ตัวปัญญาทำให้กายเบาจิตเบา ทำให้เรารักษาศีลได้วาจาชอบ การทำการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบเนี่ยตัวรักษาศีล เพียรชอบเพียรทำสติ เพียรทำสมาธิ เพียรเจริญปัญญา ปัญญาศีลสมาธิปัญญา สติสมาธิปัญญามันจะขาดอะไรหนึ่งไปไม่ได้เราต้องไปพร้อมกัน พอการประพฤติปฏิบัติของเราก็ต้องทำให้เป็นวสีเป็นความชำนาญ ทำให้กายเบาจิตเบาเห็น สังขารร่างกายเป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติ เป็นธาตุดินน้ำลมไฟ อาหารที่เรากินไปเครื่องนุ่งห่มที่เรามีก็มีพอสมควร ไม่ต้องมีมากมาย มีพอสมควรพอใช้พออาศัยไป ให้พิจารณาแบบพระก็ได้พระก็พิจารณาปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตัง พิจารณาอาหาร พิจารณาเครื่องนุ่งห่ม พิจารณาเสนาสนะ พิจารณายารักษาโรค ปัจจัย4เนี่ยปัจจัย5โทรศัพท์อะไรก็ตามที่เราใช้ก็ใช้เป็นประโยชน์ ใช้ให้เหมาะควรเหมาะควรกับ ที่เราอยู่ในโลกนี้ พอถ้าเราฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไม่รู้จักพอมันก็ทะยานอยากไปในรูปเสียงกลิ่นรส ไม่รู้จักอิ่มจักพอนัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี หามาตันเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ ฉะนั้นเราพยายามมีพอดี เศรษฐกิจพอเพียงพอเพียงสำหรับเรา พอเพียงสำหรับรักษาธาตุขันธ์ให้มันอยู่ได้ ไปวันวันหนึ่งไม่ต้องฟุ้งเฟ้อไม่ต้อง มากมายอะไรมากพออยู่ได้พอดิ้นไม่อัตคัดขัดสนมากพอสมควร ถ้าเรามีอย่างนี้เราก็เป็นผู้ที่ อยู่ก็สบายไปก็สบายจากโลกนี้ก็เอาอริยทรัพย์ภายในไป ให้ทานก็สั่งสมบุญกุศลไว้ เป็นอริยทรัพย์ภายในให้ภายนอกทรัพย์อริยโลกียทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ทรัพย์ภายในให้ทาน ทานศีล เนกขัมมะการถือพรหมจรรย์ ปัญญาความรอบรู้ รอบรู้ในปัจจุบันและอนาคตข้างหน้า รอบรู้ในกองสังขาร รอบรู้ใน หมู่พวกหมู่เพื่อนหมู่กลุ่มก้อนของเราเนี่ยทำคุณงามความดีมองในแง่ดี สั่งสม แต่คุณงามความดีพูดแต่ให้ถูกศีลถูกธรรม ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรมฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติของเราก็ต้องอยู่ที่สติปัฏฐานอยู่ที่กายเห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนา เห็นจิตในจิต เห็นธรรมในธรรม ถ้าเราเห็นพวกนี้เราจะธรรมะ คำสั่งสอนพุทธเจ้าเจริญใน กายในวาจาในใจเนี่ย กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3เรามีความอดทนอดทนต่อทุกขเวทนาอดทนต่อภาษาอารมณ์ อดทนต่อหนาวต่อร้อนการดิ้นรนขวนขวายอดทน สร้างคุณงามความดีบากบั่นไว้ สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ อ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัยผู้บริสุทธิ์อยู่แล้ว หลวงตาท่านก็บอกว่าการประพฤติปฏิบัติของเราเนี่ย มันจะออก จากทานศีลภาวนาไปไม่ได้พุทธบริษัทต้องมี ทานเป็นพื้นฐานเป็นเสบียงบุญไป เพื่อต่อภพหน้าชาติหน้าถ้าเรายังไม่หมดกิเลส เราต้องเอาบุญเสบียงบุญให้ทานเป็นพื้นฐานเบื้องต้น รักษาศีลศีลเป็นศีลสิ่งปกติ ปกติในกายในวาจาในใจนะ ถ้าเราปรารถนามนุษย์สมบัติเราก็มีศีลห้าบริสุทธิ์ มี กรรมบท10เนี่ยนะ กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3เนี่ยกรรมบท10เราจะได้เป็นผู้ที่ ไปดีมาดี ไปเป็นมนุษย์สมบัตินะสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติหรือนิพพานสมบัติ เป้าหมายสูงสุดคือการหลุดพ้นการไม่เวียนว่ายตายเกิด ไม่ต้องมาทนทุกข์ในโลกนี้อีกโลกนี้มันก็ไม่น่าอยู่ทุกวันนะ เดี๋ยวก็ร้อนมากเดี๋ยวก็หนาวมาก เดี๋ยวก็ทุกข์ทรมานโรคภัยต่างๆกำเนิดเกิดขึ้นแต่กลุ่มเราก็ยังมีนะคนที่สวดมั่งแต่คนที่มาเราก็ไม่ทิ้งกันนะถึงเราอยู่ยังไงเราก็สัพเพแผ่ให้กลุ่มเรากับหมู่พวกหมู่เพื่อคนไทยของเราทุกคนนะ ที่ท่าน มีส่วนร่วมบุญกับเราเล็กๆน้อยๆโมทนาบุญ การโมทนามันก็ได้ครึ่งหนึ่งถ้าเราทำเองก็ได้100เต็ม 100% การทำทุกอย่างก็ไม่ออกจากกาย จากวาจาจากหมู่พวกหมู่เพื่อนของเราฉะนั้นพยายาม มีความเพียรเพียรสร้างคุณงามความดีเพียรสั่งสมบุญญาบารมี สั่งสม ทานศีลภาวนาเนี่ย พอการประพฤติปฏิบัติของเรา เห็นพยายามเห็นรูปเวทนาสังขารสัญญาสังขารวิญญาณอายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยควบคุมมีจิตควบคุมกาตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา ให้ไม่ให้ฟุ้งเฟ้อเหิมมากเกินไปไม่ให้ ติดในรูปเวทนาสัญญาสังขารในกองทุกข์ พุทธเจ้าท่านบอกว่าสัพเพสังขารานิจจา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สัพเพสังขาราทุกขา สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ สังขารเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน เป็นแค่อาศัยเราชั่วคราว ไม่นานเราก็ต้องจากทิ้งโลกนี้ไป ตายแล้วด้วย กำลังตายอยู่ด้วย และเราท่านทั้งหลายก็ต้องจากโลกนี้ไปด้วย ไม่มีใครอยู่ ก่อนที่เราจะจากไปพยายามสร้างสังสมเสบียงบุญ เสบียงกุศลไว้ สิ่งที่เอาไปได้ก็การเกื้อกูล การมีน้ำจิต น้ำใจต่อพุทธศาสนา มีน้ำจิตน้ำใจหมู่พวก หมู่เพื่อนที่ อนุเคราะห์สงเคราะห์เราเนี่ย น้ำใจคนไทยนี่ไม่เคยเหือดแห้ง ไปจากคนไทย อยู่ที่ไหนก็เป็นผู้ที่ช่วยเหลือเกื้อกูล เป็นให้คนให้ทานเป็นปกติอยู่แล้ว เป็นผู้มีจิตใจน้ำใจที่ดีงาม จิตใจที่มีบุญมีกุศลมีบารมี เราเกิดอยากเกิดที่ไหนเราก็ไม่คาดแคล้วจากพุทธศาสนา เหมือนเราแผ่เมตตาให้คน ที่นับถือพระพุทธศาสนาทั่วโลก ที่คนที่นับถือพระพุทธศาสนาทั่วโลกมีประมาณไม่ถึงพันล้านคน แต่เราก็แผ่ให้ บางทีเราไม่ได้เกิดเมืองไทย ไปเกิดต่างประเทศที่มีพุทธศาสนา แล้วก็บำเพ็ญต่อเพื่อจะเป็น พระอรหันต์ เป็นโสดาบัน สกิทาคา อนาคาอรหันต์ หรือว่าเป็นพระโพธิสัตว์ก็แล้วแต่ความปรารถนาแต่ละคน แต่ละท่านที่ตั้งใจไว้นะ พอเราตั้งใจไปแนวไหน ในทางเพื่อหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ก็ไปแนวพระอรหันต์ ในแนวการสร้างสั่งสมเป็นพระปัจเจกก็ทำบุญไปเรื่อยๆ สั่งสมบุญญาบารมีไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ถ้า ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าต้องมีจิตใจกว้างขวาง จิตใจที่ เด็ดเดี่ยว จิตใจที่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่ จิตใจ ให้ทานไม่รู้จักอิ่ม ไม่รู้จักพอ มีความเมตตาไม่รู้จักอิ่มจักพอ มี ปัญญาไม่รู้จะอิ่มจะพอ อันนี้คือว่า บารมีของพระโพธิสัตว์ท่านมีเต็มที่เต็มกำลังเต็มใจ ท่านถึงว่ารักทุกคนไม่เกลียดใครสักคนไว้ใจบางคน รักทุกคนสำหรับการเวียนว่ายตายเกิดเราต้องมีความทุกข์อยู่แล้ว เกิดมาต้องมาเจอกันอยู่แล้ว จะไปผูกโกรธจะไปอาฆาต จะไปเบียดเบียนคนอื่นไม่ควร ถ้าเรามี จิตใจที่กว้างขวางมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มีพร้อมกันทุกอย่างผู้ทุกคน ต่างคนต่างปรารถนาโพธิญาณเหมือนกัน เป็นผู้ที่เอื้อเฟื้อให้กัน มันอยู่ด้วยความสมัครสามัคคีกัน หรือว่าเป็นคนที่เมตตาต่อกันนะ มันต้องไม่มีโจรไม่มีภัยต่างๆ อยู่ที่ไหนก็ไม่มีที่มุงที่บัง แล้วก็อยู่แบบสบายๆได้ นั่นนะความเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขานี่พรหมวิหารสี่ของพระพุทธเจ้า พระอริยเจ้า พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ท่านมีเต็มที่เต็มใจ ฉะนั้นการเจริญทุกอย่าง เจริญพรหมวิหารสี่เป็นเครื่องอยู่ของพรหม มีจิตใจเป็นพรหม พรหมสี่หน้าเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เมตตาต่อผู้ตัวเองผู้อื่น กรุณาช่วยเหลือผู้ตัวเองผู้อื่น มุทิตาพลอยยินดีต่อตนเองแต่ผู้อื่น ยินดีแต่ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติ ถือพรหมจรรย์ในปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติสมควร ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์เนี่ยนะ เป็นผู้ที่ปฏิบัติตรง เราก็ต้องอนุโมทนากับผู้ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ แต่ถ้าผู้ไม่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เป็นผู้ที่อลัชชี ก็แล้วแต่เขา ก็เขารับกรรมไปตามเหตุตามปัจจัย เพราะกรรมมันต้องให้ผลอยู่แล้ว ไม่ว่าฝ่ายดี เราต้องมีความเชื่อ ความเลื่อมใสว่าพุทธเจ้าท่านตรัสรู้มาจริง ศาสนวัตถุก็มี ศาสนวิธีก็มี ศาสนธรรมก็มี ศาสนบุคคลก็มี ศาสนบุคคลก็มีพระสงฆ์นะที่ท่านปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้จักธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควร พระสงฆ์ต้องมีคุณสมบัติ4อย่าง ถึงเป็นพระสงฆ์ที่สมบูรณ์ ถ้าเป็นพระสงฆ์ไม่สมบูรณ์ก็ไม่มีคุณธรรม4อย่าง ฉะนั้นพระสงฆ์เป็นผู้ที่ปฏิบัติดี ฉะนั้นเราพยายามเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ธรรมที่เป็นฝ่ายดี พระสงฆ์ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ฉะนั้นเราพยายามมีความภูมิใจ มีความยินดีเบิกบานใจที่เราในเกิดในพุทธศาสนา เกิดเป็นผู้ที่มีร่างกายครบ 32 เราจะเอาบุญต่อบุญ เอาบารมีต่อบารมี เอากุศลต่อกุศลไปเรื่อยเรื่อย จิตใจเราก็จะดี จิตใจเราสบาย เราจะมีเหตุมีปัจจัย เหตุปัจจัยจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานในปัจจุบันและอนาคตต่อไป ถ้าเราไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยแล้วมันก็ไม่ได้ ต้องหาเหตุก่อน หาเหตุให้มันเกิดขึ้นในจิตใจและเหตุในคุณงามความดีในการสั่งสมบุญญาบารมีเนี่ยทำให้มีจิตใจที่เบิกบาน จิตใจที่เต็มเปี่ยมได้ด้วยบารมี10 ถ้ามีเต็ม10แล้วก็20ไปเรื่อยๆ จน30ไปเรื่อยๆ จนถึง30เป็นพระโพธิสัตว์พุทธเจ้าเต็มพร้อม พระพุทธเจ้าต้องมี3อย่างด้วยกัน ปัญญาธิกะ สัทธาธิกะ วิริยะธิกะ วิริยะธิกะนี้ต้องทำ16อสงไขยขึ้นไป ถึงเป็นพุทธเจ้าวิริยะธิกะได้ ถ้าน้อยกว่านั้นก็เป็นสัทธาธิกะ ก็ 12 อสงไขยมั่ง 10 อสงไขยมั่ง 8 มั่ง เนี่ยสัทธาธิกะ แต่ถ้าเป็นปัญญาธิกะก็ 4 อสงไขยเหมือนพุทธเจ้าเรานะ พุทธเจ้าพระโคดมนะ มี 4 อสงไขยแสนมหากัป แต่ท่านทำความเพียรตั้ง 6 ปีกว่าจะได้ตรัสรู้มาบอกสอนเรา ประกาศอริยสัจสี่ มรรคมีองค์ 8 พละ 5 อินทรีย์ 5 โพชฌงค์ 7 สมปัฏฐาน 4 สติปัฏฐาน 4 เนี่ย ท่านได้ตรัสบอกให้เราได้ประพฤติปฏิบัติ ได้พยายามมีศีลธรรม มีกรรมฐาน มีการพิจารณาภาวนา การดูกาย ดูเวทนา ดูจิต ดูธรรม ฉะนั้นเราพยายามมีความภาคภูมิใจที่เราเกิดพุทธศาสนา เจอครูบาอาจารย์ เจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสอน ได้บอกเรา ได้เรียนรู้กาย เรียนรู้การประพฤติปฏิบัติ ในการสวดมนต์ นำสวดมนต์ ถ้าเราไม่มีการนำสวดมนต์ก็ไม่เพิ่มศรัทธา เรานำสวดมนต์ให้จิตใจเราสงบระงับ มีบุญ มีกุศล มีบารมีเนี่ย ถ้าเรามีเราก็สามารถแผ่ให้บิดามารดาหมู่ญาติเราได้ ฉะนั้นเราพยายามน้อมบุญที่เราได้กระทำในอดีตที่เคยสร้างมา ร่วมกับญาติพี่น้องทั้งหมดทั้งเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะ น้อมแผ่ไปให้บิดามารดาหมู่ญาติทั้งหลาย ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และละโลกนี้ไปแล้ว หากท่านดาราเหล่านั้นมีความทุกข์ มีความลำบากอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์นั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดกาลนาน บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ อ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัย จงเป็นภาวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี คิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรม ขอสิ่งนั้นผลนั้นจงสำเร็จโดยพลัน จงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ได้ซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ